ค่ะวันนี้พี่เพนมีโอกาสได้มาเที่ยวสวนส้มเขียวหวาน
โลก็ได้อยู่ถ้าจะเอา
ของลุงนวย เอาหนูเอา3 โลลุงเพื่อนหนูก็3 โล
ก็ถ้าเก็บได้สวนนี้ก็เอาสวนนี้ก็ได้
จ้า เนี่ยค่ะส้ม
ไม่ค่อยหวาน
โอ้ลูกใหญ่เลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ลูกใหญ่ๆเนี่ยลุงนวยอยู่นี่เรามาเที่ยวสวนลุงนวยวันนี้ มาเอาประสบการณ์จาก
ผู้ขี้เหร่นี่แหละ
สวนคนเก่งๆนี่แหละ
เดินดูสวนเราเก่งดูที่อื่นอย่ามาดู
น้องเพิ่มจ๋ามาหยิบอันนี้ให้หน่อยค่ะ เก็บเลยค่ะ
บอกว่าให้เอาอันนี้มา
นี่เก็บเลยค่ะเก็บให้หน่อย
ไม่ได้บอกว่าให้มา
มาค่ะช่วยก่อนแป๊บนึง ใจดำมากเลย มีลูกสาวคนหนึ่งก็ใจดำใจดำ เนี่ยค่ะ สดๆจากสวนเลยอันนี้ สวนลุงนวยอยู่ที่ห้วยทับทันนะคะ วันนี้พามา ท่องเที่ยวดูเป็นแรงบันดาลใจสวนคนอื่นๆเขา แล้วก็เอากลับไปทำเดี๋ยวให้มาตอนหน้าเกี่ยวข้าวนะคะแล้วก็จะ ผลไม้จะเยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็มาดูมาชมเอาก่อน เนี่ยค่ะโอ้ดกๆเลย รุ่นนี้ลุงบอกว่าตอนเกี่ยวข้าว
ลงเกี่ยวข้าวตอนที่ลงเกี่ยวข้าวเดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกาให้มาเลยลุงบอกเนี่ยค่ะโอ้มีแต่ส้มทั้งนั้นเลยนะนี่
ลมมันกลับคืนน่ะลมมันเข้าหน้าหนาวน่ะ
อ๋อค่ะคุณลุง
รุ่นนี้นะ
รุ่นนี้เนาะ
รุ่นที่เป็นเล็กๆอย่างนี้เลย
แล้วก็แตกดอกตามกันเลยใช่ไหมคะทีนี้
มันจะไล่ไปเลยทีนี้
อ๋อ
ถ้าเก็บรุ่นนี้ไม่ใช่บทว่าปุ๊บปั๊บเลยนี่มันเก็บเป็นเลยนี่ เก็บจนวิ่นเลยนี่
อันนี้ใช้แต่แรงงานในครอบครัวเหรอคะคุณลุง
ใช่ไม่ได้จ้าง
เนี่ยค่ะอีกลูกหนึ่ง โอ้
มันไม่จำเป็นหรอกจ้างคนเอาแค่มันทำได้
เนาะ คุณลุงอยู่ตรงกลางอีกนั่นนะตรงกลางอันนี้คือมันพอมีหลงเหลือให้ชิมนะคะ2 ลูกเลยค่ะคุณลุงใหญ่ๆเลยหูนี่ ไม่ต้องราคาคุยเลยค่ะเนี่ยดูของจริงเลยค่ะ
ถูกจัด มันจะลวกแล้วแหละมันสุกเกินไป
นี่อีกลูกหนึ่งลุงอีกลูกหนึ่งนี่ เห็นไหมลูกใหญ่ๆเลยน้องปื้มดู
ได้ก็เก็บมาคู่หนึ่งคู่เลย ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ได้อยู่คุณป้าสวัสดีค่ะ <laughs> จ้า นี่แหละคนสวนคนสวน
เลยนี่ไม่มีผิดเลย
คนสวยหรือคนสวนเนี่ยค่ะ อันนี้คือส้มเขียวหวานนะคะเนี่ยดูดิลูกใหญ่ๆเลย อันนี้3 โล 100ต้องไปทิ้งให้ลืมต้นหน่อยนะคะดู โอ้โหใหญ่นะเนี่ย
ลืมต้นทั้งสองคืน
ให้มันลืมต้นก่อน
มันจะอร่อย
มันจะอร่อยใช่ไหมคะ
นุ่มหวาน
ลุงใช้ระยะห่างเท่าไหร่คะเนี่ย
4 คูณ 4
4 คูณ 4เนาะ4 คูณ 4แล้ว และมีวัวอย่างนี้ก็ตัดหญ้ามันเพลินกันทีเดียว
ทั้งหมดขี้งัวมาใส่ส้ม
โอ้สุดยอดเลยมันจะไปไหนเนี่ย มันจะไปไหนเนี่ย
ไปไหนไม่ได้
มันไปไหนไม่ได้เลยตัดเป็นล็อกๆเลย มาดูสวนคนอื่นก็เป็นแรงบันดาลใจค่ะ อันนี้ลูกเล็กค่ะ อันนี้ลูกเล็ก
รุ่นใครรุ่นมันเนาะ
จ้ะ อันนี้5 ปีแล้วค่ะอู้ต้นนี้อุดมสมบูรณ์กับเขาเลยตรงนี้ รู้ดิ
ไปหาพ่อกับแม่ก่อนนะ
สุดๆเลย ก็มีวัวก็เอาวัวมาปล่อย โอ้วัวไม่น่าจะทำอะไรกับต้นส้มหรอก
ใส่กระสอบปุ๋ย
วัวไม่น่าจะชอบหรอกเนี่ย
เอาเลยไปต้องสั่ง
สวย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 ๆเลย
ยังไงกินกันเราก็สบาย ผู้สอบปุ๋ยอยู่ทั้งฝุ่น
งามงามเลย แล้วไอ้ต้นที่คุณลุงตอนนี้อีกแปลงหนึ่งเหรอคะ
มันตอนอยู่แปลงนู้น
อ๋ออ๋อ
แปลงบ้าน
เออ
ตัวนี้มีลูกเยอะไม่ต้องตอน
เออเออเออ
ต้องสลับกัน
ต้องสลับกันเนาะเดี๋ยวมันจะ
ถ้าไม่เก็บลูกตัวนี้ออกก็ตอนตรงนี้
อ๋อเคล็ดลับ
ถ้าลูกตรงนู้นมันหมด ก็ตอนตรงนู้นนี่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าลูกเยอะนี่ไม่แนะนำให้ตอน
ไม่แนะนำเนาะ
เพราะว่าถ้าตอนปุ๊บมันจะแย่งอาหารทันที
เขาต้องใช้ใช่ เขาต้องใช้อะไรเลี้ยงลูกเขาไงเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้คุณลุงพาไปดูต้นพันธุ์เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
มันไม่ค่อยสวย